สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ หายไปนานเลยนะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ นี้ก็จะมารีวิวกระเป๋าฟู้ดแพนด้านะครับ ที่สั่งทำพิเศษนะครับ นี่ก็จะเป็นผ้าใบนะครับ ราคาหลักประมาณ1,000กว่าบาทนะครับ หลัก 1,500ขึ้นนะครับ ก็อย่างดีนะครับ สั่งทำเป็นผ้าใบเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ไปดูนะครับว่าแบบไหนนะครับ สวยนะครับ ไปดูกันเลยครับ ก็มาดูครับ ตอนนี้ก็แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ดู นี่ครับ นี่นะครับ อย่างดีเลยครับ นี่ครับ มีซิปด้วยนะครับเนี่ย ซิปปิดด้วยนะครับ เป็นกล่องใหญ่นะครับ รุ่นแรกๆเลยนะครับ จะเป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับ ถือว่าสวยมากเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สวยเลยนะครับ เป็นซิป มีซิปด้วยนะครับ ซิปปิด โครงที่ผมสั่งต่างหากมานะครับ รวมโครงด้วยประมาณ 2,000 รวมค่าส่งด้วยนะครับ ถือว่าโอเคครับ สวยครับ ครับ เป็นไงบ้างครับ สวยหรือเปล่าครับ เดี๋ยวยังไงก็จะลงลิงก์ร้านเพจใน Facebook ให้นะครับ ใครสนใจก็สามารถสั่งได้เลยนะครับ ก็ผมว่ามันโอเคนะครับ เป็นผ้าใบนะครับ ก็สนใจเดี๋ยวว่าผมจะปักลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็เข้าไปดูนะได้เลยนะครับ ไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ